อ่ะมาดูต่อนะครับนะ ของหน้า สี่สิบหก นะครับที่หน้า สี่สิบหก นะครับอ่าหน้า สี่สิบหก ครูกำหนด x ก็คือลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ทั้งหมดส่วน สอง เอ นะครับบอกว่า x นี่เป็นตัวแปรนะ a b c เป็นค่าคงตัวแล้วก็ a ไม่เป็นศูนย์ก็คือถามหาว่า x ตรงนี้แหละที่มันมีสองค่านะครับนะก็คือลบ b บวก square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ แล้วก็อีกค่าหนึ่งลบ b ลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ ถามหาผลบวกของค่ารากตรงนี้นะครับของ x นะครับนะ ว่าถ้าเอาคำตอบของถ้าเอาค่าของ x สองค่ามาบวกกันจะได้อะไรนะครับนะอ่ะครูกระจายออกมานะครับนะเป็นส่วน สอง เอ หมดเลยนะครับสังเกตตัวนี้นะครับ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ ตรงนี้ลบ b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วน สอง เอ เพราะฉะนั้นก้อนนี้นะครับบวก ลบกันแล้วได้ศูนย์นะครับก้อนนี้หายไปหมดเลยได้ศูนย์นะครับเหลือลบ b ส่วน สอง เอ ลบ b ส่วน สอง เอ ก็เป็นลบ สอง b นะครับลบ b ลบ b ก็คือลบ สอง b ส่วน สอง เอ นะครับนะตัดทอนกันแล้วก็เหลือลบ b ส่วน a เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือเป็นสูตรที่มาของผลบวกของรากหรือว่าผลบวกของค่า x นั่นเองว่าเป็นลบ b ส่วน สอง เอ นะครับนะมันก็มีพัฒนาการจากที่มาของมันนะครับ